ดีค่ะทุกคนนี้ก็พบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ เราบริหารซี่แปดแปดแปดนะคะ วันนี้เราจะมาบอกความในใจแล้วก็มาเลี้ยงลูกด้วยเอา ให้แบบได้กินนมหมดขวดเลยแล้ว แม่เพิ่งจะอัดคลิปได้ไม่นานเองนะ จะให้ลูกเด็กเรากินนมแป๊บหนึ่งนะคะ ให้ลูกเอาเอาลูกนอนในตรงนี้ก่อนแล้วเด็กก็ เจ้าเหมียวต้องการความอบอุ่นนะ ลูกเจ้าเหมียวก็แล้ววันนี้เราเราจะมาบอกความในใจก็คือ คือ เรามีแฟนคนนึงอะเป็นแฟนในเกมอยู่ใน Roblox ใช่ปะเราอะถูกหลอกเขาบอกว่า จะให้ Robux เรา เป็นค่าสินสอดเพราะแต่งงานกันในเกมแล้วแต่แล้วทีเนี้ย เป็นค่าสินสอดก็มีเจคนนึงมาบอกว่า เดี๋ยวจะไอ้นี่ให้นะจ๊ะเดี๋ยวจะจัดงานแต่งให้พอจัดงานแต่งเท่านั้นแหละมันบอกว่าไปคุยกันในแชท แล้วก็ นั่นแหละ เอารหัสเกมเราไป แล้วก็ เราก็คือตอนนั้นคือเสียใจมากถึงกับน้ำตาแตกออกมาเลยทุกคน โคตรเสียใจอ่ะตอนนั้นแบบ เป็นวันที่พีคสุดๆอ่ะที่เราไม่เคยเจอ เราก็เลยมาอัดคลิป ให้คำอธิบายเราหน่อยนะทุกคน นะ เราไม่ไหวจริงๆอ่ะ ให้คำอธิบายเราหน่อย เราไม่รู้จะทำยังไงแล้วทุกคน